ก็ในส่วนของส่วนราชการนะคะแต่งกายด้วยเครื่องแบบตามต้นสังกัดค่ะ
ต้อนรับพี่น้องชาวมหาชนะชัยอีกครั้งนะครับพี่น้อง
คลิปนี้ เข้าสู่โหมดลุงพาเลาะ ได้เดินทางมาถึงอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร มา เบิ่งงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกพี่น้อง
ผู้ที่สนับสนุนลาบยโสธรนะคะก็ได้แก่นะคะ
อันนี้คือภายในบริเวณที่ว่าการอำเภอหน้างานเนี่ยเพิ่นจัดอยู่
บุญแก้วสมวงค่ะผู้รับแทนก็คือคุณปันธนีพวงศรีนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
มีมาลัยข้าวตอกพี่น้อง สวยงามเพิ่นเอามา ลอยของคุ้มต่างๆนะครับของหมู่บ้านต่างๆเพิ่นลอยเป็นมาลัยข้าวตอกเพิ่นก็สิมาโชว์แห่อ้อม งานเพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่19กุมภาพันธ์2567จนถึงวันที่23นะพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นก็ แห่มาแล้วเพิ่นก็มาโชว์มาประกวดกัน นะครับอันนี้คู่ลุงมาทายย่ำกลางเว้นย่ำบ่ายบ่าย3 โมงกว่าๆนะครับจะให้สวยงามมันต้องเป็นย่ำมือแรงกลางคืน ที่เปิดไฟประดับประดา อันนี้คือมาลัยข้าวตอก เวทีกลางมันก็กำลัง ทำพิธีปิดอยู่พี่น้อง ปิดงานในมือนี้ ในการประกวด ที่ไปที่มาของมาลัยข้าวตอก บ่มีผู้ใดหูจักอย่างชัดเจนว่ามีมาตั้งแต่ปีใดพ.ศ.ใดแต่ว่าหลายร้อยปีพี่น้อง ได้มีตั้งแต่ตำนานเรื่องเรา เนาะตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล
ไปหักเมียเขา
ว่า พระพุทธองค์ได้เสด็จลงมาณบริเวณแถวนี้ นะครับ ในวันมาฆบูชา ชาวบ้านชาวเมืองชาวพุทธเห็นแล้วก็บ่มีดอกไม้ถวาย นะครับ กับบังเอิญว่า เกิด เหตุให้มีดอกไม้จากสวงสวรรค์โปรยลงมาพี่น้องในมือนั้นในวันมาฆบูชามือนั้น เป็นพุทธบูชานะก็เอิ้นว่า ดอก มณฑารบ นะครับลักษณะคล้ายๆหาอันใดขายบ่มี นะครับ ต่อมาเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองมันก็เลย บ่ฮู้ว่าจะไปหาดอกไม้หยังในลักษณะนั้นมาได้ก็เห็นตั้งแต่เขาตอกที่ขัวแล้วมันบานออกมาคล้ายๆดอกไม้นั่น ก็เลยขัวเขาตอกเนี่ยมาลอยเป็นพวงมาลัยเป็นพวงดอกไม้มาแทนดอกมณฑารบ ตั้งแต่บัดนั้น จนบัดนี้ นะครับ นี่คือเรื่องเล่าได้อพี่น้องนะบ่มีผู้ใดยืนยันความชัดเจนได้ นี่มาไล่เลยเพิ่นว่ามาไล่ขอพี่น้อง มาไล่ขอ ลอยเป็นพ่วงเป็นขอเป็นขอลงมา มาไล่ข้อ ส่วนอันนี้ก็เป็นเอิ้นว่ามาไล่สาย หรือมาไล่สายฝนพี่น้องจะเป็นสายๆลงมา กลางคืนจะเห็นความสวยงามคัก อันนี้เป็นของหมู่บ้านต่างๆส่งเข้าประกวดมาร่วมแห่เนาะพี่น้องเนาะ มาไล่ทั้งหมดทั้งปวงที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ เป็นมาไล่ที่ลอยจากมือมนุษย์ทั้งหมดนะพี่น้องบ่ได้ใส่เครื่องจักรเครื่องกลอิหยังมาทำมันเถาะ มีแต่ร่วมแรงร่วมใจซอยกันลอยประดับประดาตกแต่ง ให้เกิดความสวยงาม เพื่อจะไปถวายเป็นพุทธบูชา ครับด้วยศรัทธาแรงกล้าจึงได้พากันลอยอย่างงดงามวิจิตรการตาพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นเป็นขาวๆคือดอกไม้นี่มันบ่แม่นดอก มะลิบ่แม่นดอกพุดนี่พี่น้อง เป็นข้าวตอกหรือข้าวตอกแตกบ้านเฮานี่ล่ะ ซึ่งขัวจากข้าวเปลือกเนาะให้มันแตกบานออกมาเป็นสีขาวๆแล้วก็มาร้อยทีละกีบทีละกีบทีละกีบทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเนี่ยพี่น้อง ด้วยความอุตสาหะวิริยะด้วยความพยายามด้วยศรัทธาอันแรงกล้าซอยกันห้อยซอยกันประดับซอยกันประดา ดอกไม้เหลืองๆก็ซอยกันห้อยซอยกันเฮ็ด นี่คือศรัทธาของชาวพุทธพี่น้องที่มีต่อพระพุทธศาสนา เฮ็ดเสร็จแล้วเพิ่นก็สิแห่ไปถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดหัวกอง อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรพี่น้อง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสอง เปลี่ยนท่าไหมคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กลุ่มนี้ คือกลุ่มที่เพิ่นร้อยมาลัยข้าวตอกด้วยมือพี่น้องเฮ็ดเป็นของชำร่วยเฮ็ดเป็นของฝากเนาะเอามาจำหน่ายในงานนี้เพื่อเป็นของที่ระลึก ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมซื้อกลับไปบ้าน ไปเป็นของที่ระลึกพี่น้อง ร้อยเสร็จแล้วนี่มีความสวยงามหลายพี่น้องมีพวงน้อยพวงใหญ่ตามแต่เฮาที่อยากซื้อเนาะเป็นของที่ระลึกอายุของเขาอยู่ได้เพียงปีเดียวฉะนั้นพี่น้อง ถึงปีหนึ่งแล้วเขาก็สิร่วงโรยไปตามอายุของเขา นี่เป็นงานฝีมือล้วนๆพี่น้อง หรือไทบ้านเฮาเอิ้นว่าเฮ็ดด้วยมือแฮนด์เมดเท่านั้นพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มาใส่กล่องไว้เนาะมีพวงน้อยพวงใหญ่ เลือกซื้อเลือกหาได้ตามสบายเอาไปเป็นของฝากของต้อนเป็นของที่ระลึกนะครับ เป็นดอกไม้ที่บ่เคยมีในประเทศไทยหม่องไหนมีหม่องนี้หม่องเดียวที่อำเภอมหาชนะชัยพี่น้อง กล่าวโดยสรุป งานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกแห่งอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเท่านี้พี่น้อง เพิ่นสิจัดขึ้นทุกปี ก่อนวันมาฆบูชาอยู่5 มื้อ จัดงานอยู่5 มื้อเท่านั้นนะครับบ่เกี่ยวกับว่ามันจะตรงกับวันหยุดหรือเป็นวันราชการขอให้ก่อนวันมาฆบูชา5 มื้อนั่นจะเป็นวันจัดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกแห่งนี้นะพี่น้องเด้อ เป็นข้อมูลไว้สำหรับพี่น้องอยากมาเที่ยวในปีหน้า งานเพิ่นมีตลอดทั้งกลางเว้นกลางคืนพี่น้องมาเบิ่งได้สบายสบาย นี่คือเวทีกลางของงานเนาะพี่น้องเนาะเป็น หม่องแสดงมหรสพเป็นการแสดงของ ชาวบ้านนะครับหรือเป็นหม่องเปิดงานเป็นหม่องประกวด ก็ว่าได้หม่องนี้เป็นเวทีกลางนะครับใส่สำหรับงาน ประเพณีแห่ข้าวตอกครับ จุดนี้เป็นจุดสาธิต การลอยมาลัยข้าวตอกพี่น้อง เพิ่นสิมีการสาธิตอยู่หม่องนี้ เริ่มต้นนะครับก็สิมีกลุ่มแบบนี้ล่ะซอยกันเฮ็ดแบ่งกันออกเป็นหน้าที่ไผหน้าที่มันออกมาประกอบกัน นี่เป็นข้าวเปลือกนะครับที่เพิ่นเอามาคั่วแล้วก็เป็นข้าวตอกแบบนี้แหละพี่น้องเอิ้นว่าข้าวตอกแตกเนาะเพิ่นใส่อิหยังคั่วล่ะบัดนี้ นี่คือหม้อคั่วพี่น้องก็ใส่หม้อดินเฮานี่ล่ะ เอาข้าวเปลือกลงไปคั่วนี่เท่าละหน่อยเท่าละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันได้ยินเสียงแตกปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักเพิ่นก็จะเอาหวดมาคว่ำมาใส่ไว้แบบนี้สวมไว้แบบนี้เพื่อบ่ให้มันกระเด็นออก นี่ได้มาแล้ว เพิ่นก็สิมาซอยกันห้อยเพิ่นสิมา ซอยกันตกแต่งตามหน้าที่ของไผของมันแบบนี้พี่น้องแบ่งกันออกมาเบิ่งนี่คือเพิ่นสาธิตให้เบิ่งนะครับ ไผมีหน้าที่เฮ็ดหยังก็ซอยกันเฮ็ดไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
เครื่องจักรล้วนๆเลย
ฝีมือล้วนๆครับ
ผมก็เลยให้ยาหอมเพิ่นไว้ว่าผมกำลังผลิตเครื่องห้อยข้าวตอกอยู่
โอ้ยคือสิได้คน
แต่ว่าแล้ว
ว่างงานเนาะบัด
คนสิบ่ว่างงาน
ชุมชนก็สิบ่มีรายได้เด้อครับ
นะ
ชุมชนจะไม่มีรายได้ครับถ้าทำ
โอ้ยไปบอกเขาเช่าเฮ็ด
อันนี้เป็นงาน
นะครับ
ผู้ห้อยเก่งๆ
คำนวณบ่ออกค่ะเพราะว่าจักหน่อยได้เข็มหนึ่งกับไปพูด แล้วแค่ได้3 เข็มกับไป เลยบ่คำนวณบ่ได้ค่ะ
ไปกินแล้ว
ว่างไว้ก็ไปเลยค่ะ
ทดสอบทดสอบ ครับทีมงานที่มานะครับวันนี้นะครับมาทั้งอ่างก่อนนะครับ
แต่เฮาอยู่กลุ่มไม่
มาฟังคุณแม่เป็นชี้แจง
บ่จ้าอยู่ คุ้มพ่อใหญ่อาทิตย์สีแก้วคุ้มจ้า
หมู่4พุ่นบ่
หมู่8จ้า
8
พี่น้องนะครับผู้มาเที่ยวงานนะครับเตรียม
เพิ่นบ่ว่างหรอกจ้าเพิ่นก็อยู่คนละหม่องกับหม่องหมู่หนูเพิ่นอยู่คุ้มหมู่3หม่องหมู่หนูอยู่คุ้มหมู่8
มาลัยข้าวตอกนะครับ วันนี้นะครับ กิ่งกาชาดอำเภอมหาชนะชัยนะครับ
มันคนละคุ้มค่ะเฮ็ดทุกคุ้มนั่นนะค่ะ
อันนี้ผลิตดอก กาชาดเขาหม้อใส่มาล่อเบิดเงินเดียว เม็ดหนึงนี่ใช้เวลาอยู่ประมาณ10วิ
ตอนนี้เขามาถึงวัดหอกอง ตำบลฝ่าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นวัดที่ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ มาไล่เขาตอกของอำเภอมหาชนะชัย ซึ่งเพิ่นจะได้แห่ มาบูชาเนาะครับเนาะ อยู่ในวัดหอกองนี่แหละ อันนี้คือเจดีย์ มหาบูรพาจารย์แห่งวัดหอกอง ซึ่งในวันมาฆบูชานะครับ เจ้า มหาชนะชัยนะครับเพิ่นสิแห่มาไล่ข้าวตอก มาถวายเป็นพุทธบูชาณวัดแห่งนี้ ดังนั้น ทุกๆปี เพิ่นสิมีประเพณีแห่มาไล่ ข้าวตอก เพื่อสิมา ถวายเป็นพุทธบูชาเนาะพี่น้อง หม่องเพิ่นสิเอามาไล่ข้าวตอกขึ้นมาเก็บพี่น้อง เอาไว้ชั้นบนเทิงศาลาชั้นสองนี่ ซึ่งจะเป็นวันที่23 กุมภาพันธ์ 2567เนาะปีนี้เพิ่นสิแห่มาถวายเป็นพุทธบูชาอยู่วัดแห่งนี้ ส่วนหม่องนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ มาไล่ข้าวตอก มาไล่ข้าวตอกเพิ่นแห่มาเพิ่นก็จะเอามาไว้ในศาลานี่ส่วนหนึ่งพี่น้อง ที่เป็นพ่วง พ่วงใหญ่พ่วงหนึ่งก็ขึ้นมาไว้เก็บไว้ในนี่ ส่วนอีกส่วนหนึ่งพ่วงใหญ่จะขึ้นไปชั้นสองศาลาตรงนั้น มาไล่ข้าวตอกนี่นะครับนี่ยังบ่ทันได้มีมาเด้อเพิ่นยังบ่ได้แห่มา มื้อวันที่23เพิ่นยังสิแห่มา ลุงพามาเบิงสถานที่ไปก่อน มาไล่เข่าตอกที่เพิ่น ร้อยเป็นมาไล่เนาะก็สิมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆพี่น้อง อันที่เห็นอยู่นี่เอิ้นว่ามาไล่ข้อ ก็สิร้อยเป็นพวงใหญ่ๆเป็นขอเป็นขอเป็นป่องๆเนาะเป็นขอลงมา เอิ้นว่ามาไล่ข้อ ส่วนมาไล่อีกประเภทหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นมาไล่สาย เป็นสายย่อยลงมาคือสายฝนเลยพี่น้อง เป็นเลื่อนว่ามาไล่สายย่อยเป็นพ่วงลงมา วัดหอกองแห่งนี้ก็สิมีอาณาบริเวณกว้างขวาง มีต้นไม้ใหญ่ นะครับเลี้ยงไล่กันเต็มเป็นไม้ย่างอายุหลายร้อยปีพี่น้อง เป็นวัดที่มีบริเวณกว้างขวาง นะครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะ
คลิปนี้ก่อนสิจากกันไปลุงสิขอทิ้งภาพบรรยากาศงานยามกลางคืนของงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก สวยๆให้พี่น้องได้รับชมเนาะขอบคุณภาพจากเพื่อนนะครับ คุณพ่อเสริมคุณแม่หน่อยแห่งอำเภอมหาชนะชัยที่ส่งภาพสวยๆมาให้ลุงได้เอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสุดท้ายแล้วก็สิมีฮอดประกาศผลรางวัลนะพี่น้องเด้อในการแข่งขันมาลัยข้าวตอกทั้งประเภทคอประเภทสายเบิ่งให้จบท่านก็จะได้เห็นว่าอันใดเสียรางวัลที่1 2 3เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ครับเรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลทุกท่าน ท่านประธาน ท่านสมาชิก ท่าน ตลอดทั้ง ท่านผู้ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่3ในการ จัดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกของเรานะครับดังนั้น จากการ ให้คะแนนของคณะกรรมการทุกประเภท ท่านทำหน้าที่ของท่านได้ดีที่สุดแล้วนะครับดังนั้น วันนี้ เป็นคืนสุดท้ายสำหรับการจัดงาน ของเทศบาลตำบลพระจักร สำหรับประเพณีแห่มาลัยขอขอบคุณนะครับท่านนายก ทั้ง10 อบต.แล้วก็ท่านสมาชิกแล้วก็ ท่านผู้นำหมู่บ้านทุกท่าน ก็ขอให้ ทุกองค์กรนะครับพรุ่งนี้ เป็นพิธีปล่อยขบวนที่จะไปวัดหอกล่อง แล้วก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ งานประเพณีก็เรามาแล้ว 2-3 วัน
เสียงปรบมือให้กับพิธีกรของเรา นะครับพร้อม คณะผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับหลายๆท่านนะครับขอต้อนรับพี่น้องชาวมหาชนะชัยอีกครั้งนะครับพี่น้องจาก หลายๆหม่องหลายๆตำบลนะครับที่ว่าพี่น้องจาก
และก็ในส่วนของผู้เข้าร่วมพิธีค่ะแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยนะคะชุดผ้าพื้นเมืองค่ะแล้วก็ในส่วนของส่วนราชการนะคะแต่งกายด้วยเครื่องแบบตามต้นสังกัดค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับหลังจากนี้ขออนุญาตส่งเวทีนี้ให้กับพี่น้องศิลปินมอบความสุขสนานให้กับพี่น้องชาวมหาชนะชัยครับ
ค่ะในค่ำคืนนี้ค่ะรจรินสินสาค่ะนักจัดการงานทั่วไปสำนักปลัดเทศบาลสำนักงานเทศบาลตำบลฟ้าหยาด
ครับกับวงบดินทร์วงมั่นครับนักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลฟ้าหยาดครับ
ส่งต่อมอบความสนุกสุขสำราญใจให้ทีมงานเจโชคชัยและธิดาดาวดวงใหม่ค่ะ
ครับ